หมากปากผีครับหมากปากผีคืออะไรวะเหมือนกับเงินปากผีปะหมากที่เขาเคี้ยวกันเงี้ยเหรออ่ะไปดูข้อสุดท้ายกันเลยครับการบอกทางวิญญาณครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak นะครับต้องบอกเลยว่า top 10ของเราในสัปดาห์นี้นะครับผมเราอยู่กับธีมความน่ากลัวตามสไตล์ช่องของเราอีกแล้วหัวข้อเสี่ยงเหลือง นะครับผมคือหัวข้อในสัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆแล้วว่าผมไม่อยากจะเปลี่ยนแต่ทีมงานผมบอกว่ามันไม่ได้ว่ะพี่มันมีความเป็นไทยมันมีความน่ากลัวและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้ด้วยซึ่ง top 10 ในสัปดาห์นี้คือ10 ความเชื่อโบราณในการจัดงานพิธีศพไทยในสมัยก่อนที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้มาก่อนครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าพอผมเห็นหัวข้อนี้เนี่ยใจผมอะโอ้โหแม่งเหลืองแน่ๆเลยว่ะแต่ผมก็คิดว่าเฮ้ยมันก็อาจจะเป็นวิทยาทานเป็นแบบสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้แล้วมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมันก็แบบไม่ได้แบบมีอะไรความสยองขนาดนั้นก็ได้ป่ะวะอ่ะมาลองทำดูแล้วกันคือถ้าเกิดสมมติคลิปนี้มันต้องติดเหลืองและต้องส่งตรวจเหลืองจริงๆรบกวนทีมงานใน YouTube นะครับ พิจารณาให้คลิปนี้เขียวด้วยเพราะมันไม่น่าจะมีอะไรเลยเป็นความเชื่อล้วนๆนะทีมงานรักทีมงาน YouTube สุดหัวใจนะครับ ว้าโอเคคุณผู้ชมอันนี้หยอกกันเล่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า10ความเชื่อโบราณในการจัดพิธีศพไทยในสมัยก่อนจะเป็นอะไรกันบ้างและผมเชื่อเลยว่าก็มีหลายๆคนไม่เคยรู้เหมือนผมเช่นกันครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าดูคลิปกันนะครับรบกวนผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับผมต้องขออนุญาตทางเว็บ Read Mala ด้วยนะครับไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะครับก็ข้อมูลนี้เปิดเผยมาจากทางเว็บนี้นะครับก็เดี๋ยวเอามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะตามหัวข้อนะครับเขาที่เขียนไว้ว่าเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปอะไรอะไรก็ต้องเปลี่ยนตามไม่เว้นแม้แต่การจัดงานศพไทยซึ่งต้องบอกเลยว่าการจัดงานศพไทยสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีทั้งขั้นตอนและพิธีกรรมที่ความเชื่อที่แตกต่างกับงานศพในสมัยนี้มากๆโดยทั้งความเชื่อและขั้นตอนการจัดดอกไม้ศพหรือที่งานศพบางอย่างบางขั้นตอนเนี่ยแทบจะเลือนหายตามกาลระยะเวลาไปแล้วทำให้คนในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าอาจจะเคยมีอยู่จริงในอดีตก็ได้ทางเว็บรีดมาลานะครับเขาก็เลยจะมาเปิดเผยขั้นตอนการจัดพิธีศพในโบราณว่าความเชื่อโบราณในการจัดพิธีศพไทยนั้นเขาทำอย่างไรเพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้รับทราบกันครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนี้ไว้ด้วยเผื่อใครอาจจะไปอ่านเพิ่มแล้วกันนะครับมาดูอย่างแรกเลยครับเทียนขี้ผึ้งครับเขาบอกว่าเทียนขี้ผึ้งเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งในการจัดพิธีศพไทยในสมัยก่อนที่ตรวจสอบได้ว่าผู้ล่วงลับนั้นเสียชีวิตหรือไม่เนื่องจากว่าสมัยก่อนนั้นยังไม่มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยเพียงพอที่จะยืนยันการเสียชีวิตได้ดังนั้นเวลามีคนหยุดหายใจชาวบ้านก็จะจุดเทียนขี้ผึ้งเล่มหนึ่งขึ้นมาและรอจนกว่าเทียนนั้นจะละลายหมดเล่มไปเองหากผู้หยุดหายใจยังไม่ฟื้นก็แสดงว่าผู้คนนั้นเสียชีวิตไปแล้วจริงๆนั่นเองค่ะเฮ้ยอันนี้ผมเป็นความรู้ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยในความคิดของผมอะไอเทียนขี้ผึ้งหรือเทียนไขสีเหลืองที่เราใช้กันอะเอาไว้ใช้ทางพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้เลยนะว่าเวลาไอ้เทียนหนึ่งเล่มเนี่ยเขาเอาไว้จุดเพื่อวัดว่าแบบ เฮ้ยพอเทียนหมดเล่มแล้วยังไม่ฟื้นเนี่ยคือเสียชีวิตเฮ้ยแปลกมากแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยรู้ด้วยอุ้ยอันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยครับน่าสนใจมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูอันดับที่2กันต่อเลยดีกว่าครับผมน่าสนใจฮะเรื่องที่2ครับนั่นก็คือการอาบน้ำศพครับเขาบอกว่าการอาบน้ำศพเป็นหนึ่งวิธีการขั้นตอนในการจัดพิธีงานศพไทยสมัยก่อนเพราะเชื่อว่าการอาบน้ำศพนั้นจะช่วยให้ผู้ล่วงลับไปสู่ภพภูมิอื่นได้อย่างใสสะอาดและบริสุทธิ์ซึ่งในอดีตเนี่ยจะเป็นการอาบน้ำโดยการฟอกสบู่ให้กับศพทุกส่วนทุกชิ้นในร่างกายโดยใช้น้ำสมุนไพรที่ต้มเอาไว้จนอุ่นจากนั้นก็จะล้างด้วยน้ำเย็นอีกครั้งและปิดท้ายด้วยการเอาขมิ้นมาทาทั่วร่างกายแต่ต่อมาปัจจุบันนั้นถูกเปลี่ยนไปเป็นการใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมและใช้น้ำอบใส่ภาชนะไปราดบนเรือนร่างหรือมือของศพก่อนที่จะใส่โลงศพหรือนำไปเผานั่นเองค่ะโอ้มีความเชื่ออย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยโอ้เราก็ไม่รู้เลยเนาะว่าความเชื่อเขาแบบมีอย่างนี้จริงๆนะแปลกดีไปดูอันดับที่3เลยครับการหวีผมให้ศพครับ เดี๋ยวก่อนลงข้อมูลเดี๋ยวขอเดาก่อนคือถ้าเกิดเอาตามความรู้ทั่วไปก็คือการแต่งศพถูกไหมแต่ หวีผมให้ศพวะไม่รู้ว่ะไม่รู้ก็ไม่รู้อ่านข้อมูลเลยดีกว่าครับเขาบอกว่าการหวีผมให้ศพนั้นเป็นขั้นตอนในการจัดพิธีศพไทยสมัยก่อนต่อจากการอาบน้ำศพซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยจะใช้หวีเสนียดเพื่อหวีให้แก่ศพเป็นจำนวน3ครั้งหรือหวีแบบแบ่งแฉกเป็น2ซี่คือหวีไปข้างหน้าครึ่งซี่และหวีไปข้างหลังอีกครึ่งซี่เพราะเชื่อว่าเป็นตัวแทนระหว่างคนที่มีชีวิตอยู่และคนที่เสียชีวิตไปแล้วจากนั้นก็ให้หักหวีเป็น2ท่อนทิ้งเพื่อไม่ให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่เผลอหยิบไปใช้นั่นเองโดยการหวีผมให้กับศพนั้นถือเป็นปริศนาธรรมให้แก่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ว่าต่อให้หวีนั้นจะเป็นหวีที่ดีมากมายเพียงใดหากถูกหักทิ้งก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปเปรียบเสมือนชีวิตของคนเราที่ไม่เที่ยงแท้และความตายกับการเกิดเป็นสิ่งคู่กันเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับเป็นปริศนาธรรมนั่นเองค่อนข้างตรงตัวนะคุณผู้ชม ดีถือว่านี่ดีเลยครับไปดูเรื่องที่4กันต่อเลยครับโอ้อันนี้ผมว่าหลายๆคนรู้จักแน่นอนเงินปากผีครับเหมือนกับว่าให้เขาเอาเงินไปใช้ในชีวิตแบบหลังช่วงภพภูมิที่เขาตายอันนี้ผมเดาไว้ก่อนเลยเพราะว่าเหมือนเคยได้ยินมาแต่ก็ไม่รู้จะเป็นไงไปดูข้อมูลกันเลยครับเขาบอกว่าเงินปากผีนะครับเป็นหนึ่งในพิธีการจัดงานศพไทยสมัยก่อนซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยจะนำเงินพดด้วงมาผูกเป็นเชือกและนำไปใส่ไว้ในป่าระหว่างจัดงานศพเพราะเชื่อว่าผู้ล่วงลับนั้นจะได้นำไปใช้เป็นค่าจ้างของผู้นำทางซึ่งนำทางดวงวิญญาณไปสู่โลกหลังความตายหรือนำทรัพย์สินติดตัวไปใช้จ่ายในเมืองผีนั่นเองและนอกจากนี้ยังเป็นปริศนาธรรมให้แก่คนรุ่นหลังที่มีชีวิตอยู่ว่าต่อให้สะสมทรัพย์ไว้มากมายเพียงใดก็ไม่สามารถนำติดตัวไปได้เมื่อเสียชีวิตแล้วสิ่งที่นำไปได้ก็มีแต่เพียงผลบุญและผลบาปดังนั้นเมื่อคนเราเกิดมาแล้วก็อย่าลุ่มหลงในทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติมากอีกเหตุผลหนึ่งก็คือใช้เป็นค่าจ้างของสัปเหร่อที่เขานำศพไปเผาเพื่อป้องกันเจ้าภาพบิดเบี้ยวและไม่ยอมจ่ายเงินเป็นค่าทำศพนั่นเองโอ้ รู้แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับไปอันดับที่ 5 กันต่อเลยครับหมากปากผีครับหมากปากผีคืออะไรวะเหมือนกับเงินปากผีปะหมากที่เขาเคี้ยวกันเงี้ยเหรอดูต่อเลยแล้วกันนอกจากเงินปากผีแล้วหมากปากผีก็เป็นความเชื่อโบราณเกี่ยวกับการจัดงานศพไทยในสมัยก่อนที่คล้ายคลึงกันอยู่นั่นก็คือเป็นปริศนาธรรมที่สั่งสอนชีวิตคนที่มีชีวิตอยู่หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วก็จะไม่สามารถเคี้ยวเพื่อลิ้มรสความอร่อยของหมากได้อีกต่อไปที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าคนไทยเชื่อว่าสมัยก่อนเนี่ยคือมักจะชื่นชอบในการตำหมากและการเคี้ยวหมากดังนั้นการนำหมากไว้ในปากผู้ล่วงลับเพื่อที่ว่าจะให้ผู้ที่ตายเนี่ยได้เคี้ยวและลิ้มรสระหว่างเดินทางไปสู่ปรโลกหรือโลกหลังความตายและเป็นการลิ้มรสครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไม่ได้ลิ้มรสอีกแล้วนั่นเองครับลิ้มรสครั้งสุดท้ายของอาหารที่ชอบที่สุดอะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับอันนี้คือตีความให้เข้าใจง่ายๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะถือว่าเข้าใจได้แล้วก็เป็นคติธรรมด้วยเนาะโอเคงั้นไปดูข้อที่6กันต่อเลยครับสำหรับข้อที่6นี้นะครับมีชื่อว่าประตูป่าครับโอ้โหไม่คุ้นเลยว่ะอ่ะไปดูเลยแล้วกันสำหรับการจัดพิธีศพไทยในสมัยก่อนนั้นประตูป่าถือว่าเป็นประตูที่ถูกสร้างขึ้นมาเฉพาะกิจสำหรับผู้เสียชีวิตเพื่อใช้เป็นเส้นทางในการนำศพออกจากบ้านในกรณีที่มีผู้เสียชีวิตภายในบ้านนะและคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะรื้อผนังบ้านออกมาและนำกิ่งไม้มาปักทำเป็นประตูซุ้มโดยระหว่างที่เคลื่อนย้ายศพเนี่ยจะให้ปลายเท้าผู้เสียชีวิตออกมาก่อนเสมอเพราะเชื่อว่าช่วยไม่ให้ศพนั้นเห็นบ้านจนต้องเป็นจิตห่วงอาลัยจนตัวเองไม่ไปผุดไม่ไปเกิดและเมื่อศพนั้นพ้นประตูป่านี้ไปแล้วก็ต้องรื้อประตูป่านี้ทิ้งทันทีและปิดฝาผนังบ้านให้เรียบร้อยด้วยเพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณนั้นสามารถหาทางกลับบ้านได้นั่นเองเพราะตามความเชื่อนั้นเพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณที่ห่วงหาหรือว่ามีจิตอะไรกับบ้านเนี่ยไม่สามารถกลับมาบ้านได้นั่นเองครับโอ้อันนี้เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปข้อที่7เลยครับบันไดผีครับนอกจากประตูป่าหรือว่าประตูผีที่สร้างขึ้นมาเฉพาะกิจแล้วในการจัดพิธีการศพไทยสมัยก่อนนั้นบันไดผีก็ถูกสร้างขึ้นมาจุดประสงค์เดียวกันอีกด้วยนั่นก็คือเมื่อขนย้ายศพลงมาถึงชานบ้านเรียบร้อยแล้วก็จะต้องรื้อออกทันทีเพื่อไม่ให้วิญญาณผู้ล่วงลับเนี่ยปีนหรือว่าเดินกลับขึ้นมาบนบ้านได้อีกเนื่องจากว่าบ้านไทยสมัยก่อนเนี่ยเป็นบ้านยกตัวสูง2ชั้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้สร้างบันไดผีขึ้นมาเพื่อทำให้คล้ายกับประตูผีนั่นเองครับโอ้อันนี้เข้าใจง่ายถือว่าชัดเจนงั้นไปดูข้อที่8กันต่อเลยฮะอันดับที่8ครับซัดข้าวสารไล่สิ่งอัปมงคลครับการซัดข้าวสารขับไล่สิ่งอัปมงคลเป็นขั้นตอนการจัดพิธีงานศพไทยสมัยก่อนช่วงระหว่างการขนศพออกจากบ้านเพราะเชื่อกันว่าการซัดข้าวสารพร้อมบริกรรมคาถาเป็นการขับไล่สิ่งอัปมงคลให้ออกไปจากบ้านพร้อมกับศพนั่นเองคล้ายๆกับโยนแบบโยนถั่วไล่ยักษ์อะไรประมาณนี้ของญี่ปุ่นนะอ่ะไปดูอันดับ9กันต่อเลยแบบรวดเร็วเลยแล้วกันครับอันดับที่9ครับโปรยข้าวสารต่อครับอุ้ยอันนี้ไม่คุ้นอีกแล้วครับเขาบอกว่าการโปรยข้าวสารต่อนั้นเป็นขั้นตอนการจัดพิธีงานศพไทยสมัยก่อนที่ต่อเนื่องมาจากการซัดข้าวสารขับไล่สิ่งอัปมงคลคือก่อนที่เขาจะเคลื่อนย้ายศพไปที่วัดเนี่ยก็คือเขาจะทำแบบนี้หรือว่าการนำข้าวสารต่อเนี่ยโรยไปที่พื้นเรื่อยๆตลอดทางระหว่างการเคลื่อนย้ายศพไปที่วัดซึ่งการโรยข้าวสารตอกนี้เป็นปริศนาธรรมให้แก่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ว่า เมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วก็จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งเช่นเดียวกับข้าวสารต่อที่ต่อให้ร่วงโรยไปที่พื้นก็จะไม่มีทางกลับมางอกเงยได้อีกนั่นเองครับแต่ก็ไม่แน่นะข้อนี้อนาคตเนี่ยอาจจะถูกหักล้างก็ได้เพราะอย่างที่ผมบอกว่าในอนาคตเนี่ยยังไงมนุษย์เราอ่ะวิธีการในการคืนชีพหรือว่าการต่ออายุมนุษย์อะยังไงก็ต้องมีแน่นอนก็รอติดตามในอนาคตแล้วกันอ่ะไปดูข้อสุดท้ายกันเลยครับการบอกทางวิญญาณครับเขาบอกว่าแม้ว่าการบอกทางวิญญาณจะเป็นขั้นตอนการจัดพิธีงานศพไทยในสมัยก่อนที่เห็นได้อย่างน้อยลงจนแทบไม่เหลือในปัจจุบันแล้วแต่ก็ยังพอมีให้เห็นบ้างในแถบภาคอีสานซึ่งญาติของผู้ล่วงลับเนี่ยจะเป็นผู้พูดบอกทางวิญญาณของผู้ล่วงลับให้เคลื่อนย้ายศพไปที่วัดโดยบอกระยะระยะว่าไปทางไหนทางซ้ายทางขวาเลี้ยวตรงถึงตรงไหนบ้างเพื่อให้วิญญาณเนี่ยเดินตามหรือว่าลอยตามร่างตัวเองไปแบบไม่หลงนั่นเองและนี่ก็คือ10ความเชื่อโบราณในการจัดพิธีงานศพไทยในสมัยก่อนที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ความหมายนั่นเองครับถือว่าเป็นการส่งต่อความรู้พิธีกรรมในอดีตที่คนไทยเราในอนาคตอาจจะไม่รู้แล้วก็ไม่มีการบอกต่อกันแล้วกันนะครับเพราะว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจานั้นไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟพงพิทักษ์ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับ TOP10 เป็นอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ปุ๊บ